กลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับ ก่อนจะไปถึงนี่แหละเมืองไทย
พาไปเที่ยวเหมือนกันนะคะแต่ว่าหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้ต้องไปชมทะเลหมอกนะคะตอนนี้มีหลายจุดจุดแรกที่เราจะนำมาแนะนำกันวันนี้นะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะตอนนี้มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวนะคะชมดวงอาทิตย์ตกแล้วก็ทะเลหมอกบนลานหินหน้าผาสูงที่จุดชมวิวผาแดงนะคะจุดแห่งนี้เนี่ยอยู่เป็นพื้นที่รอยต่อ
ครับ ครับ ครับ
ระหว่างจังหวัดสระแก้วนะคะกับจังหวัดบุรีรัมย์ก็ต้องบอกว่าตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นเย็นฉ่ำด้วยนะคะก็มีนักท่องเที่ยวไปพักผ่อนถ่ายภาพกันจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะอ่าแต่ถ้าใครเนี่ยไม่ชอบความเสียวไปดูริมหน้าผาแบบนั้น
ครับ ไม่ชอบความเสียว
พาไม่ชอบความเสียวพาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะเป็นกิจกรรมทางน้ำล่องเรือยางชมธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนี่แหละค่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวไปกันคึกคักเลยทีเดียวนะคะประธานชมรมธุรกิจการท่องเที่ยวแก่งกระจานคุณทองใบคล้ายเพชรบอกว่าที่อำเภอแก่งกระจานเนี่ยมีแม่น้ำเพชรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากคนส่วนใหญ่ก็แนะนำมาที่จะทำกิจกรรมการที่จะเล่นน้ำจืดแบบนี้เนี่ยแหละไม่ใช่แค่เล่นทะเลอย่างเดียวนะคะก็คึกคักรวมถึงถ้าไปที่เนี่ยยังได้ไปพักรีสอร์ทที่อยู่ริมแม่น้ำเพชรอีกด้วยอ่ะ
ครับ นะครับส่งท้ายกันด้วยนี่แหละเมืองไทยวันนี้นะครับจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติของป่าชายเลนนะครับที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับจะมีอะไรให้ได้ศึกษาค้นคว้าเป็นความรู้และก็สวยงามแค่ไหนเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงนี่แหละเมืองไทยวันนี้เลยนะครับและเราสองคนลาไปเลยกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้นะคะ พาขออาสานำคุณผู้ชม มาดูความสวยงามตามธรรมชาติในป่าชายเลน ภายในศูนย์ศึกษาธรรมชาติ และอนุรักษ์ป่าชายเลน เพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศจังหวัดชลบุรีค่ะ เอาเป็นว่าจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ตามพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สภาพอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนภายในศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ ถูกจัดสร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมและเพิ่มศักยภาพของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดค่ะ มีเนื้อที่ทั้งหมดกว่า สองพันหนึ่งร้อย ไร่ อาณาเขตโดยรอบติดต่อกับแม่น้ำบางปะกง ซึ่งเมื่อมาถึงบริเวณด้านหน้านะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นสะพานไม้ทอดตัวยาวที่ถูกกล่าวขานกันว่ามีความยาวที่สุดในประเทศไทย รวมทั้งสิ้นกว่า สอง กิโลเมตร เรียกว่ากว่าจะเดินครบทั้งหมดเล่นเอาเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสาเหตุที่จะต้องสร้างให้ยาวมากๆขนาดนี้ ก็เพราะว่าสมัยก่อนมีการบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนจากประชาชนโดยรอบบริเวณ จึงทำให้ต้องสร้างสะพานตีอาณาเขตให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด
สาเหตุที่เราสร้างทางเดินให้ยาวมากๆก็เนื่องจากว่า ในช่วงก่อนที่เราจะมีการก่อสร้าง ทางเดินศึกษาธรรมชาติตรงนี้เนี่ยพื้นที่ป่าชายเลนของจังหวัดชลบุรีเนี่ย ในช่วงสมัยนั้นเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็มีการ มีการเข้ามา เอาดินเข้ามาถมพื้นที่ป่าชายเลนแล้วก็มีการทำเป็นสิ่งก่อสร้างแต่ จากการที่เราตรวจสอบ หลักฐานของพื้นที่แล้วก็ปรากฏว่ามีการออกโฉนดไว้หมดแล้วนะครับซึ่งโฉนดบางแปลงก็ออกเข้ามาในพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งซึ่งก็ก็ไม่ทราบกันว่าเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เกรงว่า พื้นที่ป่าชายเลนของเราเนี่ยอาจจะอาจจะหมดไปนะครับก็เลย มีการ เขียนโครงการทำโครงการเพื่อที่จะสร้างศูนย์ศึกษาธรรมชาติขึ้นมาเพื่อเป็นเกาะคอยป้องกันมิให้มีการ บุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้น อีกต่อไปนะครับ
นอกจากพันไม้อย่างแสม ลำพูทะเล โกงกางแล้วนะคะ ก็ยังมีสัตว์ทะเลนานาชนิด เช่นปูก้ามดาบ ปลาตีน ปูทะเล ปูแสม แมงดาถ้วย รวมไปถึงนกหลากหลายสายพันธุ์ อาทินกกระเต็น นกยางโทนใหญ่ นกยางขาว นกอีก๋อย และค้างคาวแม่ไก่นับร้อยตัว ให้เราได้ชมเพลินๆระหว่างการเดินเท้าบนสะพานด้วยค่ะ ปัจจุบันศูนย์ศึกษาธรรมชาติมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ เนื่องจากว่ามีความร่มรื่น อากาศเย็นสบาย สามารถสัมผัสกลิ่นอายของธรรมชาติได้อย่างเต็มเปี่ยม เอาเป็นว่าหากคุณผู้ชมสนใจ ก็เดินทางมาเที่ยวชมกันได้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ หากใครมีโอกาสมาเที่ยวศึกษาธรรมชาติที่นี่ ระหว่างเดินเข้าไปด้านในป่าชายเลน จะได้ยินเสียงเปาะเปาะคล้ายเสียงน้ำหยดดังก้องกังวาน ให้รู้เลยนะคะ ว่าเป็นเสียงของเจ้ากุ้งดีดขันหรือว่ากุ้งกระเตาะค่ะ ที่จะฝังตัวอยู่ใต้ดินเลน ใช้ก้ามอีกข้างหนึ่งที่เล็กกว่า บีบน้ำใส่หน้าของศัตรู ซึ่งการที่ทำแบบนี้ก็เพื่อทำให้ศัตรูตกใจแล้วก็หนีไปนั่นเองค่ะ